เมนูออเดิร์ฟนะครับ กุ้งเต้นครับผม สวัสดีครับ ผมเอกสันกำแพงนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเรานะครับจะพาทุกท่านนะครับไป เที่ยวนะครับสถานที่ที่ใกล้ๆกับนะครับที่ดินของเรานะครับ วันนี้เรามีโครงการจะไป เที่ยวที่ห้วยบกนะครับ ไปทานข้าวกลางวันที่นั่นแล้วก็ขากลับนะครับ เราจะซื้อต้นไม้นะครับ ตรงที่หมู่บ้านห้วยแก้วนะครับผมนะหมู่บ้านห้วยแก้วก็จะเป็นแหล่งขายต้นไม้นะครับ แหล่งขายต้นไม้ดอกไม้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้นะครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางไม่นานครับไม่น่าจะเกิน 45 นาทีนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรานะครับเดินทางไปด้วยกันครับผม ตอนนี้นะครับผมนะครับ 10:51 นะครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันนะครับ ตรงนี้คือถนนตรงหน้าที่ดินของเรานะครับ เราก็จะ เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นไปนะครับยังถนนนะครับเลาะคันคลองเส้น 4039 แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปออก ตรงน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับนะเดี๋ยวเราดูระยะเวลานะครับจากตรงนี้ไปถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงด้วยนะครับ ว่าใช้ระยะเวลากี่นาทีนะครับ ตอนนี้ 10:51 นะครับผม เดี๋ยวเราขับรถกัน พอถึงตรงนี้นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม ตรงนี้จะเป็นถนนเส้น 4039 นะครับ ซึ่งจะไปบรรจบกับวงแหวนรอบ 4 ที่จะ สร้างขึ้นมานะครับ โอเคครับเราขับตรงไปเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเรามาถึงสี่แยกตรงนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวา ตรงนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับผมนะครับ ซึ่ง เวลาที่เราจะเดินทางไปอำเภอแม่ออนนะครับ มาเส้นทางนี้จะใกล้ที่สุดนะครับผมประหยัดเวลาที่สุดนะครับ ไป ห้วยแก้วไปแม่กำปองนะครับ สามารถมาทางนี้ได้นะครับผม แถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทหลาย ๆ แห่งเลยนะครับผมระหว่างทางที่เราเดินทางไป น้ำพุร้อนนะครับผมนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทอยู่หลายแห่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทนะครับผม รีสอร์ทรุ่งอรุณ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นรีสอร์ทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีการสร้าง ประตูซุ้มไม้ด้านหน้าเหมือนกับฮิโนกินะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงนี้จะเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพง เห็นป้ายกันไหมเอ่ยนะครับ เรามาดูเวลานะครับว่าตอนนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากที่เราขับรถเลยน้ำพุร้อนสันกำแพงมานะครับ ก็จะเจอรีสอร์ทมากมายเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการอยากจะมา พักผ่อนรีสอร์ทบรรยากาศภูเขานะครับ เราสามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ครับ ไม่ไกลมากครับผม ระยะเวลาการเดินทางไม่เกิน 30 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับผม อย่างตะกี้ที่เราเดินทางจากบ้านนะครับ มาน้ำพุร้อนสันกำแพงครับ ใช้ระยะเวลาไม่ถึง 20 นาทีนะครับ ใช้ระยะเวลาไป 18 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีรีสอร์ทมากมายนะครับ มีแคมปิ้ง มีรีสอร์ทนะครับ เริ่มมีต้นไม้ขายแล้วนะครับ เริ่มมีต้นไม้ขายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านห้วยแก้วกันนะครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสามแยกแม่ออนนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ เดินทางขึ้นไป แม่ออนนะครับ สนามกอล์ฟเชียงใหม่ไฮแลนด์กอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท ระยะทางจากตรงนี้ไปหมู่บ้านห้วยแก้วก็ประมาณอีก 7 กิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นเขากันนะครับผม ก็ค่อนข้างชัน แต่ว่ารถกระบะหรือว่ารถเก๋งทั่วไปก็สามารถขับขึ้นได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านห้วยแก้วกันแล้วนะครับผมนะครับแถวนี้ก็จะมีขายต้นไม้กันเยอะแยะเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะแวะไปทานข้าวกันก่อนที่ อ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะ ออกมาซื้อต้นไม้นะครับผม เพื่อที่จะไป ประดับบ้านนะครับผม เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม ก็จะผ่านร้านขายต้นไม้นะครับผม เรากำลังจะเดินทางไปอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับหน้าร้อนนะครับ เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับ สวยงามมากครับผม ที่นี่นะครับสามารถลงแช่ตัวเล่นน้ำได้นะครับ บางคนก็อาจจะมา ฟิชชิ่ง มา ตกปลานะครับผม แถวนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับผม
เวลา
ตอนนี้นะครับ เวลา 11 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ วันนี้เราจะมาทานข้าวกันที่ห้วยบกนะครับ ช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ไม่มีโครงการไปเที่ยวที่อื่นนะครับ หรือว่าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ผมก็แนะนำอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ มีเครื่องดื่มเย็นๆให้บริการด้วยนะครับผม เรามาดูวิวทิวทัศน์กันนะครับผม สวยงามครับผม สามารถลงแช่น้ำได้นะครับผม ตอนนี้น้องไอด้ากับแม่จอยนะครับ ก็กำลังแจกจานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะครับ น้องไอด้าสั่งกับข้าวอะไรเอ่ย
ผัดกะเพราหมูค่ะ
ผัดกะเพราหมูนะครับผม วันนี้เรามาทานข้าวนอกบ้านกันเนาะนะ มาทานข้าวที่อ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ สามารถแช่น้ำได้นะครับผม ตอนนี้พ่อเอกก็กำลังแช่เท้าสบายๆนะครับ น้ำเย็นสบายมากๆครับผม เมนูออเดิร์ฟนะครับ กุ้งเต้นครับผม มาอ่างเก็บน้ำแบบนี้เราต้องกินกุ้งเต้นครับผมนะ ถ้าใครมาแล้วไม่โดนกุ้งเต้น แสดงว่ายังมาไม่ถึงนะฮะ กุ้งเต้นครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปซื้อต้นไม้กันต่อนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปซื้อต้นไม้ครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ ไปหาซื้อต้นไม้กัน แถวนี้สวยๆเยอะเลยครับนะ ต้นไม้สวยๆเยอะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองหาดูเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราออกจากอ่างเก็บน้ำนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปยังท้ายหมู่บ้านห้วยแก้วนะครับ เพื่อที่จะไปดูต้นไม้จากทางนู้นนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็จะถือโอกาสกลับบ้านด้วยเลยนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากๆครับผม วิวภูเขา มีต้นไม้ใหญ่สองข้างทางนะครับ สำหรับนำไปปลูกที่บ้านนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะแวะที่ร้านไม้ดอกนะครับผม
ไอ้รถ
เห็นอยู่ข้างหลัง
รถบ่เข้าไปหัน
อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน ปรีชาไม้ไทยนะครับ ที่ บ้านต้นแก้วนะครับผมติดกับถนนลาดยางนะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่จะมี ไม้ดอกไม้ประดับเยอะเลยนะครับผมถ้าใครสนใจไม้ดอกนะครับ ร้านนี้เลยนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านห้วยแก้วนะฮะ
เดี๋ยวน้องไอด้าจะพาไปเลือกต้นไม้นะคะ
ไปไหนไหนดูสิ
มีดอกไม้ที่สวยเยอะเลยนะคะ
ข้างในนี้ก็ ดอกไม้สวยเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมว่าจะมาเลือกดอกหน้าวัวนะครับ ไปสักหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนนะครับ สวยงามครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้นะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ดอกไม้ต้นไม้จำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ต้นไม้หลายต้นแล้วครับผมนะฮะมี สนฉัตรนะครับสนเกี้ยนะครับแล้วก็ต้นไม้ไล่ยุงนะครับ ดอกหน้าวัวนะครับ ตามจุดประสงค์ที่ผมมาวันนี้เลยนะครับนะอยากได้ดอกหน้าวัวนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับนำต้นไม้นะครับไปปลูกที่บ้านกันนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงธุรกิจรุ่งเรืองครับผม สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านกันครับ